ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่คือคุณเชียร์ฑิฆัมพรคุณผู้ชมรู้จักอยู่แล้ว แต่หลายๆคนกำลังงงว่าทำไมคุณเชียร์ถึงมา O-Shopping เพราะว่าตอนนี้เขากลายเป็นผู้นำเทรนด์การดูแลรูปร่างไปแล
โอ้ตายแล้ว
้ว
ถูกต้องคิดยังไงถึงได้เริ่มต้นทำมา
จริงๆ อาชีพหน้าที่การงานของเราที่มันจะต้องออกจอเนี่ยคือมันก็ควรที่จะต้องดูดีอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็กับปัญหาอุปสรรคหลักของเชียร์เลยเนี่ย
เออ
พอได้ยินคำว่าเชียร์ปุ๊บคนจะนึกถึงคำว่าตัวใหญ่ มันไม่ดูเป็นแบบนางเอกอะ่ะ มันไม่ดูเป็นแบบนักแสดงผู้หญิงที่จะแบบว่าดูบอบบางอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ดูเป็นเพื่อนพระเอกขึ้นมานิดนึง
<laughs> คือดูเขาเรียกว่าแบบอุ้มพระเอกไหวอะค่ะ
โอ้โห ใจร้ายมากเลยอ่ะ
<laughs> ประมาณอย่างนั้นประมาณอย่างนั้น เราพยายามมันทุกทางบางทีคือเราต้องออกกำลังกายหนัก
อืม
ค่ะ
มากๆ มันถึงจะลง
เออ
อืม
แต่ด้วยอาชีพหน้าที่การงานเราเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องเวลาเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอน
อืม
แล้วพอเชียร์ไม่ได้
เออ
อืม
ออกกำลังกายปุ๊บ
อืมอืม
ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว
ฉะนั้นคุณเชียร์ถึงได้บอกว่าก็เลยทดลองทำเจ้า
เออ
ซายเอส ของเราออกมาแต่คุณเชียร์กินเองก่อนหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นรับพรีเซนเตอร์หรือยังไง
นั่นสิ
ทำไมจับผิดขนาดนี้
เพราะทุกคนสงสัยมาก
เออ ใช่หลายๆคนสงสัยเพราะว่าถ้าเป็นพรีเซนเตอร์แบบจ้างมาหรือเปล่าอย่างนี้ไง
โอ้ โอ้
โอ๊ยอันนี้ต้องออกแนวจ้างตัวเองแล้วค่ะ
โอ้
ต้องบอกเลยจริงๆ ตอนแรกเนี่ยเราไม่กล้าที่จะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ไม่กล้าที่จะทำเอง
อืม
เพราะกลัวเอาชนะไม่ได้เหมือนอย่างที่เคยเป็นมา
อืม ดูหน่อย
นี่ไง
และปรากฏว่าเราก็เลยเริ่มทดลองค่ะ
อืม
เออ
เริ่มทดลองและด้วยความไม่มีเวลาของเราเหมือนเดิม
อ๋อ
อันนี้คือข้อที่เชียร์กลัวมากว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อืม
แล้วมันจะไม่มีทางแบบเหมือนตัวมันจะกระชับลงได้ยังไง มันจะ
อ้อ
เออ
เอาไขมันออกไปได้ยังไง แต่ปรากฏว่าพอมันผ่านมาจากการที่เราพิสูจน์กับตัวเนี้ย
เออ
เฮ้ยมันลง
เรารู้สึกได้ อ๋อ
แล้วเราใส่ไซส์ S ได้มาค่ะ
และที่มาที่สำคัญอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปเลย
ค่ะ
ใช
ไม่เคยเจอ่มาก่อนที่เป็นรูปแบบซอง
ค่ะ
ตัดออกและเทใส่ปากนี่
อืม
ใช่
นวัตกรรมล่าสุดเลยอ่ะ
คือมันเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุด
ค่ะ
อืม
ที่ใช้วิธีก็คือตัดซองปุ๊บ
อืม
กรอกปากได้เลย
โอ้ย
ทานอีกได้ไหมอีกสักแบบว่าสองสามซองได้ไหมอยาก
เฮ้ยไม่ต้องไม่
โอ้
พร้อมเลย
ต้องไม่ต้องไม่ต้องคืออย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องทานเยอะเลยนะ
เออ
เหรอคะ
คะ คือพอเป็นผงปุ๊บเนี่ยนะคะ ในซองนึงเนี่ยมันจะสามารถใส่สารสกัดได้หลากหลาย
อ๋อ
อืม
และมันจะครอบคลุมต่อปริมาณที่เราทานได้ทั้งวัน ฉะนั้นแล้วคือ
อ๋อ
อืม
หนึ่งเลยเด่นมากๆ คือพอเราทานปุ๊บ
อ่า
มันจะดูดซึมไปใช้ได้เลย คือไม่ต้องผ่านการย่อย
เฮ้ย ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอเวลา
อ๋อ อืม
สองคือเราเอามาจากพฤติกรรมของเราเอง
ค่ะ
เออ
บางทีเราเคยทานเป็นแบบแคปซูลใช่ไหมคะ
เออ
เราลืมออกไป
เออใช่
อ๋อ มันมีหลายเม็ด
บางทีเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย
โอ้
เหมือนจะต้องกินก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
เออ
แล้วพอลืมปุ๊บอ้าวหลุดไปแล้วหนึ่งมื้อ
เออใช
อ๋อ
่
อันเนี้ยก็เลยเหมือนแบบเราใส่ปริมาณที่เพียงพอต่อหนึ่งวันเลย
นี่ไงทานง่ายๆรอบเดียว
วันละซองพอ
อ๋อแล้วในหนึ่งซองที่
อ๋อ
ค่ะ
เชียร์ออกแบบมาแล้วแบบนี้
อืม
ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างสารสกัดอะไรบ้างที่เลือกมาแล้ว
คือในนี้เนี่ยจะมีสารสกัดที่ต้องบอกเป็นธรรมชาติหมดเลย
ค่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นมี African mango
อ๋อ
ก็เป็นมะม่วงแอฟริกาอ่ะเป็นผลไม้ละ
อ๋อ ใช่ค่ะ
นี่
มีสารสกัดราสเบอร์รี่คีโตนใช่ไหมคะมีแซลมอนคอลลาเจนอ่ะดูตามหลังกล่องได้เลยนะ
อ๋อ คือเยอะมาก
คือมีเยอะมาก
เยอะมากจริง
ใคือจะบอกว่าปกติอะเราจะเห็นคุ้นๆกันเป็นแบบหนึ่งเม็ดเนี่ยก็มีสักหนึ่งอย่างสองอย่าง
ใช
ๆอ๋อ
่
ไม่เคยเห็นว่าหนึ่งซองเยอะขนาดนี้
ใช
นี่ไง
่
แล้วคือไม่ต้องหยิบมาหลาย ๆ เม็ดหลาย ๆ กระปุกไงคะคือเรารวม
ใช
อืม
่
มาให้อยู่ในหนึ่งซองเลย
โอ
เฮ้ยสะดวกจัง้เลยอ่ะ
ใช่และอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครได้เห็นหลังกล่องสมมติเราไปเจอชื่อที่เหมือนกันปุ๊บเนี่ย
สะดวกมาก อืม
ลองเทียบปริมาณได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเราเนี่ยให้เต็มจริง
นี่ไงคุณผู้ชมเช็ค่
นี
ๆใช่
ได้กล้าท้าพิสูจน์ฉะนั้นเต็มทุกตัวแบบที่คนอื่นไม่กล้าให้ด้วยนะ
ท้าเลยค่ะ ใช่